สวัสดีค่ะ กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนล ชะนีมีช่อง ช่องที่สาระแนยืนหนึ่ง คนฮักเป็นร้อย คนปล่อยเป็นแสน เป็นจังได๋ฟังนิทานพี่น้องจ๋า นิทานผ่านไปแล้ว ที่จริงนิทานน่ะยาวมากเลยนะ นิทานน่ะเล่ามาตั้งแต่ต้นจนจบนู่นแหละ โอ้ย เกือบ 2 ชั่วโมงนู่นแหละ แต่ข้อยเอามาแค่บางส่วนบางตอนเนาะพี่น้องจ๋า บัดทีนี้ก็มีคลิปเสียงออกมาแล้วเนาะ คลิปเสียงของน้องที่อ้างตัวว่าเป็นทนวย ทนวยเบาหวาน ทนวยตุ๊ปุ ทนวยคอคาร์บอน อะไรก็ว่ากันไปนั่นแหละ ก็บอกว่า ว่าไงครับ ผมเป็นทนายของตืดตืด มีคลิปเสียงออกมาแล้ว บัดทีนี้ บัดตานี้ ก็มีตัวเลขที่นางอยากจะเรียกเงินจริงๆ ก็คือประมาณ 50 คน แล้วเหมือนกับว่านางไปดีลกับทนายน่ะ ทนายคิดหัวละ คิดเคสละ 40,000 ก็จะตกเป็น 2 ล้านใช่ไหมคะ ตามข้อมูลที่เห็นที่โพสต์ตามเพจต่างๆ มาก็เป็น 2 ล้าน นางบ่ยอมจ่าย นางบ่ยอมเสียเงิน 2 ล้านนั่น คือฉันจะเอาเงินแน่นๆ แค้นๆ นี่ ฉันจะเอาแค้นๆ ฉันจะดักกินแค้นๆ นี่ เงินจากซุมไปคอมเมนต์น่ะนะ ซุมมือลั่นทั้งหลายน่ะ ซุมเลื่อนผ่านบ่เป็นน่ะนะ อันเลื่อนผ่านบ่เป็น <laughs> อย่าว่ากันเด้อ อันนี้อีหลี มันบ่ได้เข้ากรณีหมิ่นประมาทหรืออิหยังกะซ่าง แต่ว่าบอกแล้วว่าเล่นโซเชียลเฮาต้องใช้สตินะคะ ถ้าไม่ไอ้นี่ก็ไม่ต้องไปคอมเมนต์ ก็เลื่อนผ่านไปนะคะ มันบ่แม่นแนวดี เฮาก็บ่รู้ว่าหยัง ถึงแม้มันจะผิดไม่ผิด มันก็สร้างความเดือดร้อน สร้างความรำคาญใจ จุกจิกใจให้แก่เราเอง แม่นบ่ล่ะ นั่นล่ะค่ะ เฮาต้องเข้มแข็งเด้ เฮาเล่นโซเชียล เฮาต้องเข้มแข็งเด้ เฮาสิไปเปเลอเปเลบ่ได้เด้ ความยากมันสิเข้าหาเฮาเจ้าของเด้ บัดทีนี้ อันเพจหลายๆ เพจที่เพิ่นยื่นออกมา อย่างของเลดี้แน่ ของไอ้นิกกี้แน่ ของไผที่เขาพยายามบอกอยู่ว่า มันบ่ได้เป็นหยังให้นี่เด้อ เขาสิแนะนำนู่นนั่นนี่ แนะนำไป ซึ่งคนมันเยอะใช่ไหมพี่น้องคะ 50 เคส ทุกคนก็ต้องเข้าใจแหละ บัวมันมีสี่เหล่า มีโผล่พ้นน้ำแล้วอยู่ใต้ตม ไอ้เต่าจิกกัดก็มี คือบ่ได้ตื่นรู้อีหยังอะนะ รุ่นคุณครูให้การบ้านไป คุณครูอธิบายโจทย์แล้วก็บ่เข้าใจก็สิถามอยู่หั่น โอ้ย ถ้าเป็นข่อยนั่นข่อยด่าพร้อมเด้ข่อยนั่น เพราะหยังข่อยคือเข้าใจสถานการณ์ ข่อยก็เห็นอีเสียมออกมาโพสต์ว่า ข่อยบ่ได้มีเวลามาโพสต์หลายปานนี้เด้อ นู่นนั่นนี่ ก็เข้าใจอยู่เนาะ เข้าใจเวลาบางเทื่อน่ะ ไม่ใช่ว่าไม่เต็มใจช่วย ไม่เต็มใจอธิบาย ข่อยนี่เคยเฮ็ดเรื่องเอกสารมาก่อน แล้วมันก็สิมีหลังไมค์แม่นบ่ เลยา อันนั้นคืออันนี้ อันนี้ ผู้ใดที่เฮาอธิบายไป หนึ่ง สอง สาม แล้วเข้าใจโอเคไปตามนั้นตามนี้ แล้วคุณไปต่อนะ มันก็คือง่ายใช่ไหม เราก็ยินดีที่จะอธิบาย แต่บางคนนี่แม่งอธิบายจังใดก็บ่ฟังหื้อ บ่รู้เรื่องเลย ดันทุรังอีก มันจะเป็นบักกอกเน็กแท้เด้ ผู้ลางคนนั่นอีหลีพี่น้องจ๋า ข่อยเจอกับโตข่อยนี่ล่ะ เพราะข่อยก็บอกแล้วว่าข่อย เติบโตมาจากการเฮ็ดเล่าเรื่องเอกสารอันนู่นนั่นนี่ตะเลาะตะแหละมาก่อนเนาะ ข้อยเข้าใจปัญหาที่เวลามีคนมาปรึกษาหลังไมค์อีหลี ผู้ลางคนเข้าใจง่ายก็ว่ากันไป ผู้ลางคนบ่เข้าใจนี่ก็มี มันเป็นแต่บักกอกหีด เอาคือหยังนี่ตั๋ว นั่นล่ะ เว้ากันไปเนาะ ก็ 50 คนว่าซั่น เขาสิเอาเคสละ 2 ล้าน เอ้ย เคสละ 40,000 ก็เป็นเงิน 2 ล้าน ยังบ่ยอมจ่าย ก็เลยกลายเป็นว่าน้องตุ้ยนุ้ย อันคอคาร์บอนนี่มารับจ็อบ รับจ็อบปิดจบ คือจะยืม พูดภาษาชาวบ้านง่ายๆ ก็คือจะยืมมือให้เสร็จสรรพที่ตรง สน. ตรงนี้อะ ตรง สน. อีสานใต้ ก็คือเก็บเงินมากินเสยเตยเวยน่ะนะ ซึ่งบ่ได้มอบอำนาจ ลาวก็บ่มีสิทธิ์แจ้งอยู่แล้ว เพราะว่าอีตาอันคอคาร์บอนลาวบ่ได้เป็นผู้เสียหายเนาะ เขาบ่ได้มอบอำนาจให้เนาะ สิใช้แบบว่ารวบรัดตัดตอน หากินกับคนไม่รู้ไปอย่างนี้นะ ประมาณว่านั่นล่ะ ก็คือไม่มีเจตนาที่จะยื่นฟ้อง เพราะว่าอะไรถึงว่าไม่มีเจตนาที่ยื่นฟ้อง เพราะว่าอีนี่ไม่ใช่ทนาย เขาไม่ได้จ้าง นางไม่ได้เป็นทนาย นางไม่มีสิทธิ์ฟ้อง แล้วถึงทนายมานางก็ไม่ยอมจ่ายเสียค่าทนาย ยื่นตรงยื่นไปฟ้องต่อศาลเลย นางมาผ่านขั้นตอนตำรวจ เพราะว่าอะไร ทำไมคนเฮาที่เป็นไอ้จำเลยเนี่ย มีสิทธิ์ขอทนายอาสา เพราะว่าทนายอาสามีไว้ช่วยเหลือผู้ยากไร้ ต้องการความยุติธรรม แต่ว่าฝ่ายโจทก์นี่โดยส่วนมาก ไม่ใช่ส่วนมากละ อีหลีหั่นละ สิบ่สามารถขอทนายอาสาได้นะคะ เจ้าต้องมีกำลังทรัพย์ในการยื่นฟ้อง แม่นบ่ ถ้าไผสิไปเป็นโจทก์ฟ้องไผนู่นนั่นนี่ แต่ถ้าเคสแบบว่า กรณียกตัวอย่างเช่น ข้อยเป็นผู้ยากไร้ ข้อยเป็นผู้ยากจน แล้วข้อยถูกจากผู้ สมมุติว่าอัน บักอันนั้นมาทำลาย โอ้ ใส่คำ ขออภัย อัน ฮ้ายกันกับเพื่อนบ้านแบบว่าคดีใหญ่หลวงอะนะ เรื่องใหญ่หลวงนั่น อยากฟ้องเขา ข้อยบ่มีเงินแต่ข้อยสิไปฟ้อง อันนี้ข้อยสามารถขอความช่วยเหลือทางกฎหมาย ก็คือสภาทนายความ เพิ่นสิพิจารณารายได้ของโจทก์ว่า เจ้าอันมีความยากลำบากจริง เจ้าอยากอันฟ้องผู้นั้นจั่งซั้นจั่งซี้ เจ้าอยากเป็นโจทก์ เขาสิพิจารณาถึงรายได้ของเจ้านำว่าจั่งใดนู่นนั่นนี่ เพราะฉะนั้นคนเป็นโจทก์จะต้องมีทนายเป็นของตัวเอง ถ้าไม่มีจริงๆ มันก็ต้องเป็นขั้นตอนขอความช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นก็ตัดไป ก็คือนางไม่ยอมจ่ายค่าทนายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผู้ที่โดนนั่นก็คือ ร่วมมือกัน จับมือกันไปพร้อมกัน ไปพร้อมกัน ลุยให้สุดซอย ถ้าลุยสุดซอยนี่แตกลังว่าแม่นเทน้ำฮ้อนใส่ฮังมดพุ้นล่ะพี่น้อง เกมนี้มันอ่านออกง่ายๆ เลย เข้าใจบ่นี่ ข่อยเว้านี่เข้าใจบ่ งงบ่ หรือข่อยเว้าให้งง จุดประสงค์หลักก็คือบ่มีหยัง ลาวบ่ได้มีเจตนา ไม่ได้เจตนาที่จะส่งฟ้องจริงๆ เว้าคำนี้สา ไม่ได้มีอะไรน่ากลัว อย่าว่าข่อยยุ บ่แม่นยุ แต่เว้าถึงให้บางคนได้รู้ ผู้บ่รู้ก็สิได้รู้ เข้าใจภาษาชาวบ้านง่ายๆ บางเทื่อ อันผู้เพจนั่นเพิ่นอาจสิเว้าภาษาไทย ผู้ใดบ่เข้าใจภาษาไทยถ่องแท้ก็มาฟังภาษาลาวแตกปกๆ นำฉันนี่ นะคะ เข้าใจบ่ อย่าสิเป็นคนเข้าใจยาก นะคะ แยกย้ายเนาะ กะเป็นการเตือนสติครั้งสุด ว่ากันไปนั่นล่ะ บ่มักบ่ชอบหยังกะเลื่อนผ่าน อย่าสิไปมือลั่นฮ้ายเพิ่น ตั๋ว เฮาบ่รู้แม่นเรื่องร้ายแรงหรือบ่ร้ายแรงก็ซ่าง ถ้าบ่ชอบใจก็ผ่าน ผ่านให้เป็น เลื่อนผ่านให้เป็น เล่นโซเชียลต้องฉลาด ต้องมีสติ ไผสิแซงสิด่ากะว่ากันไปเนาะพี่น้องจ๋า ตามนั่นล่ะ ไปแยกย้ายไปนอน อย่าสิไปย้านปานนั้น ยามฮ้ายเขานั่น ยามกดฮ้ายเขานั่นคือบ่อันนี้ คือห้าว เพราะฉะนั้นฮอดยามเอาสู้คืนแล้วก็สู้ตั๋ว จับมือกันไป กุมมือกันไป ผู้เพิ่นให้คำปรึกษาก็มี บ่ได้มีแนวอันนี้ปานนั้น บ่ได้ยุเด้นี่ เว้าให้ฟังซื่อๆ แปล อันผู้อื่นเพิ่นอธิบายพิมพ์ภาษาไทย บางคนน่ะอ่านบทความข้อเขียนน่ะไม่เข้าใจ เขาอธิบายภาษาไทยแล้วก็บ่เก็ต นี่พากย์ภาษาอีสานโปกๆ นี่เข้าใจบ่ หรือบ่เก็ต โย่ <laughs> บ่ได้อารมณ์เสียดอกพี่น้อง ข้อยก็เว้าไปซั่นล่ะ แต่ข้อยเข้าใจผู้ที่เพิ่นตอบคำถามอยู่ เพิ่นก็พยายามแบบว่า พยายามดันนะว่าให้ไปอันนี้ไอ้ซา เพราะว่าหนึ่งแหละ เฮามีหมายเรียกมาหาเฮาแล้วแม่นบ่ ซึ่งเพิ่นก็เบิ่งแล้วมันบ่ได้เข้าข้อหมิ่นประมาท ข้อความผิดหรืออิหยัง เฮาสิไปเสียเงินฟรีๆ เฮ็ดหยังจั่งซี้นะ เพิ่นก็อยากซ่อยเหลือ บ่แม่นเงินน้อยแม่นบ่ หั่นล่ะ ผู้ใดมีซองขาวก็จับมือกันไปเท่านั้นเองนะคะ เข้าใจเนาะ แยกย้ายไปนอน ราตรีสวัสดิ์ See you มื้ออื่นนะคะ Good night ค่ะ